โอ้ยทักทายแล้วทักทายแล้วทักทายอีกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ ตอนนี้พลายบัวทองหา ท่อนไม้หามาโยนให้แม่ควานนะคะ นี่คอยดูนะคะไม่เชื่อนั่นไงว่าแล้ว ชอบทักทายจังเลย ทักทายแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะพลายบัวทอง ตอนนี้ก็มาถ่ายพลายบัวทองให้ FC และผู้ติดตามได้ชมกันนะคะ รู้สึกว่าจะมี FC หลายท่านนะคะ ถามไถ่หาพลายบัวทอง ถามไถ่ถึงพลายบัวทองนะคะ เพราะว่าพลายบัวทองนี้เราไม่ได้มาถ่ายหลายเดือนแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงตกมันอยู่นะคะสำหรับพลายบัวทอง ตกมันได้3 เดือนกว่าแล้วนะคะ อายุ 19 ปีนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะโยนให้แม่ควานนะคะนี่ น่ะว่าแล้วไง พูดไม่ผิดเลย ขมับสองข้างก็ยังไหลอยู่นะคะ ตรงบิ๊กกระจู้ ก็ยังไหลอยู่เหมือนกันนะคะ 3 เดือนกว่าแล้ว เป็นช้างที่ ตกมันแล้วไม่เบื่ออาหารนะคะสำหรับพลายบัวทอง กินหญ้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีหญ้าโยนให้เขากิน ก็ยังงงกับพลายบัวทองเหมือนกันนะคะนี่ ตกมันแล้วยังกินหญ้าได้ตลอด ไม่เหมือน ช้างเชือกอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าตกมันแล้วนี้ ประมาณเดือนกว่าๆนี้เขาก็จะไม่กินหญ้าแล้วนะคะ กินอยู่แต่จะกินปริมาณน้อยนะคะ แต่สำหรับพลายบัวทองนี้ ให้ขนาดไหนไม่เหลือนะคะ หมดทุกรอบ สุดยอดเลยนะคะพลายบัวทอง พลายบัวทองนี้อายุ 19 ปีนะคะ เป็นช้างที่ พิการขาด้านหน้านะคะ ขาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายของเขานะคะ ขาผิดรูปตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งขึ้นผสมพันธุ์ตัวเมียแล้วลงผิดท่านะคะ แต่ก่อนนี้ เจ้าของเขาเคยจ้างควานให้เลี้ยงนะคะ ช่วงนั้นก็ ควานเก่าของเขานะคะ ก็จะ ต้มน้ำสาดให้พลายบัวทองตรงบริเวณขาที่ผิดรูปนะคะ แล้วก็จะพาเดินออกกำลังกายนะคะ ถ้าเกิดว่า ควานของพลายบัวทองนี้มีเงินหน่อย ถ้าเกิดว่าจ้างเขาเลี้ยง พลายบัวทองอาจจะหายได้นะคะเผอิญว่าเจ้าของเขาก็ ไม่ค่อยมี ก็มีแค่เงินเดือนของพลายบัวทองนี่นะคะได้กินอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเกิดว่าเขาจ้างเขาก็จะไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะเขาก็เลย หยุดจ้าง เขาเจ้าของเขาก็เลยมาเลี้ยงเอง แล้วพอมาเลี้ยงเองก็ ไม่ได้เดินออกกำลังกายไม่ได้เดินไปไหนนะคะเพราะว่า ทาง ควานอันก็ไม่กล้าเอาพลายบัวทองออกเดินนะคะช่วงนั้น จะผูกไว้ ที่หลักเดียวนะคะจะมีควานออสเท่านั้นนะคะที่เข้าหาพลายบัวทองได้ถ้าเกิดว่าพลายบัวทองมีปัญหาอะไร อย่างนี้ก็จะมีทางด้านควานออสมาช่วยตลอดนะคะ เหมือนที่คลิปที่เคยถ่าย นอนผิดท่านะคะ เอาขาด้านที่ เจ็บทับ แล้วก็จะลุกไม่ได้นะคะช่วงนั้นจะเป็นอยู่2 ครั้งนะคะในปีนี้พลายบัวทองจะนอนผิดท่าอยู่2 ครั้ง จะมีควานออสแล้วก็ควานอ้วนนะคะ ที่มาช่วยตลอด แต่ก่อนก็มีโรงเลี้ยงช้างเป็นของตัวเองนะคะพลายบัวทองช่วงนั้น ทักทายอีกแล้วช่วงนั้นตกมัน พลายบัวทองก็ได้เอาเสาข้างหน้านะคะออกต้นหนึ่ง แล้วก็ไม่มีที่อยู่นะคะก็เลยย้ายไปผูกตรงลานกว้างตรงนั้นนะคะ ก็ยืนตากแดดตากฝน เกือบปีนะคะ พอช่วงที่เรามีช่องเปิดช่องยูทูบเบอร์นะคะ ก็มี FC หลายท่านสงสารก็เลย บอกว่าอยากให้พลายบัวทองมีบ้านนะคะก็เลย พากันรวม ปัจจัยนะคะที่จะสร้างบ้านให้กับพลายบัวทองจนพลายบัวทองมีบ้านจนถึงทุกวันนี้ ได้มีที่หลบแดดหลบฝนได้จนถึงทุกวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณ FC ที่สนับสนุน ที่ให้พลายบัวทองมีบ้านนะคะดู น้ำมันเขานะคะตรงปิกาจูไหลออก ติ้ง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 เลยนะคะ นี่ละยังไหลอยู่นะคะนี่ ตรงข้างล่างบิกาจูนะคะขาเปียกหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ช้าง ทยอยกันตกมันเยอะนะคะเพราะว่าจะเข้าฤดูหนาวแล้วช้างจะตกมันเยอะนะคะนี่ ดูเขาทำใส่แม่ควานนะคะนี่ไม่ใช่อะไรนะคะนี่ทำใส่ โอ้ยยังไงฉันก็ไม่เข้าไปแน่นอนค่ะพลายบัวทอง ถึงคุณจะตกมันหรือไม่ตกมันแม่ควานก็ไม่เข้าแน่นอนนะคะ ดูนะคะ ตรงข้างขมับสองข้างนี้ก็ ไหลออกเยอะนะคะสำหรับพลายบัวทองสมบูรณ์มากนะคะ ขนาดตกมันมา3 เดือนนี้รูปร่างเขาไม่ผอมเลยนะคะ เพราะว่าเขากินอาหารได้ เลยไม่ให้เลยทำ ไม่ให้ร่างกายเขาซูบไปเลยนะคะนี่ ถือว่าเป็นช้างที่ตกมันแล้วยังกินหญ้าได้สุดยอดเลยนะคะพลายบัวทอง หันให้ดูทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะนี่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ไม่ใช่อะไรนะคะเขาทำใส่เราเฉยๆนะคะนี่ เล็กหน่อยเขาก็หันหลังมาให้หันหน้ามาให้ ช่วงที่พายุเข้านะคะ ก็ พลายบัวทองก็ได้อยู่ในร่มแบบสบายๆเลยนะคะ ชิวๆ ดูนะคะ ขาด้านหน้าเขาโก่งมากเลยนะคะ โอ้ เล่นเนอะทำใส่แล้วนะคะ นี่เอาโซ่มาดึง เขาก็ทำใส่แม่ควานนะคะนี่ โอ้ ร้ายไม่เบานะคะ ตอนนี้ไม่กลัวควานอ้อนนะคะ ตอนนี้เป็น ช่วงของเขานะคะ จำใครไม่ได้ โอ้ย ตกมันมา3 เดือนก่อน ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะสำหรับพลายบัวทอง เป็นน้องพลายโค้กนะคะ พลายโค้กนี้ 23 ปีจะย่าง 24 ปีแล้วนะคะ ดูคล้ายๆหนุ่มสุรินทร์นะคะ พลายบัวทอง หน้าตาคล้ายหนุ่มสุรินทร์มาก น่าจะใหญ่นะคะนี่ โยนอ้อยให้เขากินก่อนนะคะ เผื่อเขาจะอารมณ์ดี นี่ กินได้นะคะ ก็ ทางน้องอันเจ้าของเขาก็จะตัดอ้อยมาไว้ให้นะคะ มีเสียดอ้อยไว้ที่งาด้วยนะคะ นี่กลัวคนแย่ง <laughs> ไม่มีใครไปแย่งหรอกนะคะพลายบัวทอง กินอ้อยกินอ้อย เติมความหวานให้กับชีวิตนะคะพลายบัวทองอะ มาถ่ายรูปผมตั้งนานโยนอ้อยให้ผมกินน้อย ไม่โยนอ้อยให้ผมกินผมก็เลยทำใส่ <laughs> นึกให้พลายบัวทองนะคะ คิดให้พลายบัวทองเขาคงจะพูดอย่างนี้เอาให้ได้ลูกเอาให้ได้ ก็ไม่กล้าโยนเข้าไปใกล้นะคะ เขาตกมัน กินอ้อยไป สุดยอดเลยนะคะ ตกมันแล้วยังกินได้อีก ไม่ผอมไม่ซูบไม่ผอมเลยนะคะโอ้ คงจะตกมันอีกนานนะคะ เพราะว่าลึงยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ข้างหลัง โผล่ออกมาเลยนะคะ ตรงหางเขานะคะนั่น โอ้เหน็บหญ้า <laughs> เหน็บอ้อยไว้ตรง งาไว้อย่างเยอะเลยนะคะ ดู สงสัยเขากลัวแม่ควานมาแย่งนะคะ ดู โอ้เอาหันหน้ารอๆมาให้ FC ดูหน่อยเร็ว โยนอ้อยให้กินแล้วต้องหันหน้ามาให้ดูก่อน ถึงจะตกมันคุณก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะพลายบัวทอง อายุ 19 ปีนะคะนี่ ตกมันแล้ว ยังอ้วนเหมือนเดิมนะคะ ยังสมบูรณ์เหมือนเดิม ส่วนมากช้างตกมันนี้เขาจะผอมมากเลยนะคะ เหมือนพลายศิริมงคลไม่ยอมกินหญ้า แต่สำหรับพลายบัวทองนี้มีเท่าไหร่ไม่อั้นนะคะ บุฟเฟ่ วันนี้เอาความหล่อของพลายบัวทองมาฝาก FC และผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ อร่อยไหมคะ ได้กินแล้วก็ไม่โยนใส่แม่ควานแล้วนะคะ เมื่อกี้โยน หาอะไรโยนแม่ควานหมดเลยนะคะนี่ พลายบัวทอง ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ สำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วไม่รบกวนแล้วนะคะพลายบัวทอง ไม่รบกวนแล้วจ้า